วิธีดาวน์โหลดนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่กดลิงก์ใน YouTube ของผมแล้วจะเด้งขึ้นมาครับเด้งขึ้นมาหน้านี้นะครับ ทำยังไงเนาะ ก็ กดปุ่มแดงๆที่เขียนว่าดาวน์โหลดข้างล่างนี้ได้เลยครับกดปุ๊บ มันจะนับถอยหลังประมาณสิบห้าวินะครับ รอกันนิดนึงครับ สาม สอง หนึ่งมาแล้วครับ แล้วกดคำว่าดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่งครับ เนี่ยจะมีหน้าจอเด้งขึ้นมา ไรฟุตบอลทีวี Remove Ad เอ พี เค ก็ไม่ต้องสนใจอะไรครับกดดาวน์โหลดได้เลยครับ ตกลงครับ เปิดครับ ก็ ติดตั้งไปเลยนะครับ ตัวของผมผมติดตั้งแล้วจะไม่มีผลอะไรผมก็กดออก โอเคครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ กดดาวน์โหลด ไปเรื่อยๆจากลิงก์ที่ผมทำไว้ให้แล้วนะครับ ขอบคุณครับ